เอาล่ะสวัสดีครับ อันนี้นะครับเราจะมา ลองประกอบ หุ่นยนต์ Lego ev3 นะครับ ซึ่ง เราจะใช้ตัวบล็อกให้น้อยที่สุดนะครับ ก็ เราจะเห็นว่าตัว บล็อกตัว brick ที่เป็นตัว control กลางเขาเนี่ยจะมีปุ่มอยู่โดยรอบแบบนี้นะครับ มีปุ่มโดยรอบเลย แล้วก็มอเตอร์ก็จะมีปุ่ม โดยรอบอย่างนี้เหมือนกันข้างบนข้างล่างแบบนี้ แต่ว่า เขาไม่สามารถจะต่อแบบ ได้ ต่อโดยตรงแบบนี้ได้ไม่ได้นะครับก็ต้องใช้ บล็อกพวกนี้นะครับมาต่อช่วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มใช้ผมจะใช้บล็อก เท่านี้นะครับ ประกบเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูกัน อ่าแล้วก็ นี่ก็ จะใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ครับตรงนี้นะครับก็ใส่หันหันมา อีกด้านหนึ่งไอ้หันมาด้านอย่างนี้นะครับเป็นรูป ตัว C แบบนี้นะครับ เราใช้บล็อกตัว L สองอันต่อกัน นี่เราก็ใช้ บล็อกที่เป็นมอเตอร์นะครับเราจะเห็นความมีนี้อยู่เราจะมาเสียบตรงนี้ นะครับอ่ามอเตอร์เขาจะพอดีกัน นะครับ ก็ คุณผู้ปกครองก็ คอยดูเด็กนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนบางชิ้นก็จะเล็กมากอย่าระวังอย่าให้เอาเข้าปากนะครับ นะครับนี่ก็จะได้ มอเตอร์มาอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ นี้เรามาทำทำทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนี้นะครับ ปึ๊บอ่า เราก็จะได้หุ่นยนต์นี่แล้วก็มี แขนมอเตอร์สองข้างแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันจะงอนแง่นงอนแง่นหน่อยเราก็ ใช้บล็อกลักษณะสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับเสริมเข้าไป อย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะไม่ได้พอดีกันสักขนาดนั้นหรอกนะครับก็ ก็อาจจะมีตรงนี้ก็จะมีบล็อกบล็อกสามตัวมาเชื่อมหน่อยหนึ่งนะครับในบล็อกสามเอ้ย pin สามตัวโทษทีครับพูดผิด pin สามตัวนะครับ นะครับ pin สามตัวจะมีแบบสีสีดำกับสีน้ำเงินนะครับ โอเค หรือจะเป็นหรือจะเอาบล็อกมามาใส่ตรงกลางตรงนี้อันนึงก็ได้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ด้านนี้ก็จะเอาหมุดนะครับมาใส่ นี่ หมุดสีแดงแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ก็ ก็ถ้าใส่แล้วฝืนเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าช่องมันไม่ตรงกันครับก็ขยับช่องให้ถูกให้ดีหน่อยนะครับ อ่าเนี่ยเริ่มแน่นขึ้นนะครับถ้าใครคิดว่ามันยัง ไม่แน่นพอเราจะเอาอันนี้ชิ้นยาวนี้ใส่พาดไปอย่างนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อความหนาแน่นของเขานะครับ เพราะบางทีตัว หุ่นยนต์นะครับวิ่งไปกระแทกไปเรื่อยๆก็ อาจจะทำให้หลุดได้นะครับ ลองเทียบไซส์กันก่อนนะครับ ครับผมจะทำ หนาๆไปเลยแล้วกันนะครับพินมันยังเหลืออยู่นะครับ อ่าทีนี้แน่นปึกเลยนะครับจะได้หุ่นยนต์หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ อ่า ทีนี้เราก็ที่เหลือก็จะตกแต่งนะครับ อ๋อไม่สิอ๋อไม่สิมันจะมีล้อที่สามอีกนะครับ นะครับล้อที่สามของ ev3 นะครับจะเป็นล้อเหล็กที่เป็นหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ล้อยางแบบปกติแบบนี้นะครับ สำหรับบางคนถ้าซื้อชุดใหญ่อาจจะมี ตีนตะขาบมาด้วยนะครับก็ สำหรับคนที่ยัง ไม่เพิ่งเริ่มต้นครับยังไม่ค่อยแนะนำตีนตะขาบเท่าไหร่เพราะมันหลุดหลุดบ่อยนะครับ แต่ถ้าใครจะประกอบเป็นตีนตะขาบก็ ก็ได้ครับแต่อันนี้อันนี้ขอไปล้อธรรมดาก่อนนะครับ เราจะประกอบแบบง่ายๆ นะครับ โดยการใช้ตัว สองทางแบบนี้นะครับ ประกบเข้าอย่างนี้ นะครับ นี่ครับ และอันนี้คือ ตัวล้อนะครับ ก็ติดไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เอาไปใส่ ก็มีสองที่ครับ จะใส่ตรงนี้ อ่า จะใส่ที่ก้นเขาตรงนี้เลย นะครับ จะใส่ก้นตรงนี้เลย หรือว่าจะใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ครับ ถ้าใส่ ถ้าใส่ตรงนี้หุ่นก็จะตัวสูงๆหน่อย ถ้าใส่ตรงนี้ก็จะหุ่นเตี้ยๆหน่อยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ หุ่นยนต์ก็จะ ได้นะครับ ทีนี้ก็ล้อนะครับ ก็เอาเจ้านี่ใส่นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็เสียบ เสียบเข้ามอเตอร์ธรรมดาไปเลยตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ได้หุ่นยนต์แบบง่ายๆนะครับ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราเราเราจะมาลองโค้ดโปรแกรมกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวขอเก็บ อะไรตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหายนะครับ ซอฟซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับก็คือ โปรแกรมที่ใช้นะครับ นี่เขามีชื่อว่า ev3 Classroom นะครับ อันนี้สีตัวสีแดงนะครับ คือตัวอีกทีนึงครับ ev3 นี่มีสองอันนะครับ ก็คือ ตัว Commander เนี่ยคือจะเป็นเข้าไป control เขาเลย โดยที่ไม่ได้เขียนโค้ดนะครับ ก็คือบังคับเหมือนบังคับวิทยุนะครับ แล้วก็ตัว Classroom เนี่ยคือจะ เป็น coding นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็มีสอนมีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้ผมไปที่ ถ้าเกิดเราเข้าเนี่ย เขาจะมีบทเรียนอยู่เป็น unit นะครับ เราจะเรียน เราจะค่อยๆเรียนตาม unit ของเขาก็ได้นะครับ หรือว่า นี่ครับ unit นะครับ อ่า นะครับ เขาจะมี เขาจะมีบทเรียนของเขานะครับ เป็น เป็น unit plan นะครับ ให้เข้าไปเลือกได้นะครับ หรือว่าเรากดที่ start start ตรงนี้คือ อ่า เป็นเหมือนเป็นคู่มือใช้ครับว่า ตรงนี้ครับใช้ทำอะไรอะไรบ้างนะครับ วิธีการใช้บล็อก วิธีการใช้มอเตอร์ วิธีการใช้เซ็นเซอร์ การใช้ล้อนะครับ หรือว่า เราจะสร้างเป็นโปรเจกต์เปล่าๆก็ได้ เราก็เข้าไป new project ตรงนี้ มันก็เริ่มเป็นโปรเจกต์เปล่าๆนะครับ อันนี้ผมเริ่มเป็นโปรเจกต์เปล่าๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีปุ่ม connect เราก็ไป connect นะครับ อ่ะ ขึ้น ev3 มา ปุ๊บ นะครับ ตรงที่ตัว ev3 นะครับ เราก็ต้องไป เปิดบลูทูธ นะครับ เอาไว้ด้วยนะครับ ตามที่เขา แนะนำเมื่อกี้นะครับ Commander ก็อันนี้คือไปไปแอป Commander ที่เป็นตัวครับวิทยุเราไม่เอาก็กด ignore ไปนะครับ อ่าเราจะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ นี้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกต่างๆนะครับ ให้มอเตอร์หมุน ครับให้ ตัว ev3 ทำหน้าทำตาอะไรอย่างนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมลองดูครับอ่า อ๋อให้เขา display หน้ามาก่อน นะครับ เป็น display หน้าเฉยๆนะครับเดี๋ยวรอสอง สองวินะครับ แล้วก็ กดเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแอร์อะไรดี เปลี่ยนเป็น angry ครับ เป็นโกรธโกรธสองวินะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเขียนเสร็จแล้วก็ตรงนี้ด้านมุมขวาล่างกด play นะครับ ก็คืออัปโหลดโค้ดเข้าไป นะครับ เดี๋ยวเราดู นี่นะครับ ก็เขาจะแสดงหน้าตามาหน้าทำหน้าเฉยๆ แล้วก็กดเวลาสองวิ นะครับ ก็คือโปรแกรมจะทำการ ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างครับ ลำดับลำดับโปรแกรมจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าถ้าอยากจะให้วนซ้ำก็อาจจะต้องมี คำสั่งที่ซับซ้อนขึ้น เช่น loop นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน loop น่าจะอยู่ใน control R นะครับ loop นะครับ ก็ลากมา คือจะเป็นโปรแกรมคล้ายๆ Scratch นะครับ อ่า นี้ นะครับ กด play นะครับ อ่าเขาก็จะทำหน้า อย่างเงี้ย loop ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่า นะครับ ส่วนเรื่องอ่าอื่นๆนะครับ ก็จะมีเช่นมอเตอร์ แล้วก็เซนเซอร์นะครับ นะครับ พวกนี้ก็คือเซนเซอร์นะครับ ก็คอยจะต้องเอาไปติด อ่า อาจจะต้องต่อเพิ่มนะครับ ถ้าใช้เซนเซอร์ต้องต่อเพิ่ม นะครับ ต่อเพิ่มนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมแนะนำเซนเซอร์ แนะนำเซนเซอร์คร่าวๆนะครับ ก็ เซนเซอร์คร่าวๆก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นอัลตราโซนิก อันนี้ก็คือจะเป็นวัดระยะห่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตรวจสอบค่าสีนะครับ สีขาว สีดำ สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม push นะครับ เอาไว้ตรวจสอบการชนนะครับ ก็คือติดไว้ตรงนี้ ถ้ามันชนกำแพงปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ มันก็ให้ถอยอะไรแบบนี้ครับ เรื่องเรื่องเซนเซอร์เดี๋ยวเราไว้คลิปถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวขอมอเดี๋ยว เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมจะโชว์มอเตอร์ให้ดูอีกทีนึงนะครับ เป็นการปิดคลิป การต่อมอเตอร์แล้วก็เซนเซอร์นะครับ เราจะใช้เส้นนี้ หัวมันสายโทรศัพท์นะครับ แต่ไม่ใช่สายโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นสายของเขานะครับ ซึ่งข้างในข้างในน่าจะมี Data อยู่ หลายเส้นมากกว่าโทรศัพท์นะครับ มีประมาณหกเส้นนะครับ แล้วก็ไปหาในกล่องมาสักสองเส้นนี้ครับ เพราะว่าเราจะต่อมอเตอร์นะครับ ทีนี้ตัวตัว brick เนี่ยครับ จะมีด้านที่เป็น A B C D ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ A B C นี่คือเป็นให้ใส่มอเตอร์นะครับ แล้วก็ หนึ่งถึงสี่เนี่ย จะใส่เซนเซอร์นะครับ โดยเซนโดยมอเตอร์ที่เราจะใส่นะครับ ผมขอใส่ตรงนี้ก่อน มอเตอร์จะใส่ใส่ขอใส่สองอันกลางนะครับ B กับ C นะครับ แตกเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ก็ดันเข้าไปเฉยๆครับ ไม่ต้องไม่ต้องกดนะ ดันก็กดนี่คือเอาออก นี่ใส่เข้าไปตรงๆนี้นะครับ นี่นะครับ มีคำสั่งเกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ ก็จะมีไปที่ movement นะครับ อ่า ก็จะมีมอเตอร์เดี่ยวกับมอเตอร์สั่งทีละตัว มีสองแบบนะครับ ก็คือ อ่า ถ้าเราสั่งมอเตอร์เนี่ย ก็คือสั่งมอเตอร์ทีละตัว ถ้า move move นี่คือสั่งมอเตอร์ทีละสองตัวนะครับ ก็เช่น สมมติผมลากมาอย่างนี้ เอาผมเอา forever ออกแล้วกันนะครับ ไปที่ dis นี่นะครับ display เสร็จแล้วให้ผมใส่คำสั่งมาว่าให้หมุนมอเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็ไปเปลี่ยนนะครับ เป็นมอเตอร์ B นะครับ เพราะเมื่อกี้ผมใส่ B กับ C นะครับ มอเตอร์ C นะครับ หมุน ตรงนี้มีคำว่า clockwise นะครับ clockwise ก็คือหมุนตามเข็ม counter clockwise ก็หมุนทวนเข็มนะครับ แล้วก็ for one rotation ตรงนี้มีให้เลือก rotation ก็คือรอบนะครับ ก็คือหมุนกี่รอบนะครับ ตัว degree นี่ก็คือเป็นองศานะครับ คือหมุน ยี่สิบ องศา สามสิบ องศานะครับ นะครับ เพื่อเขาว่าเขาจะทำหน้าที่เป็น servo motor ได้ด้วยนะครับ second นี่คือเป็นเวลา ให้หมุนกี่นาทีนะครับ ก็เลือกได้อันหนึ่งนะครับ ก็สมมติผมเลือกเป็น เป็นวินาทีแล้วกัน ให้เขาหมุน สาม วิ พอหมุน หมุน อ่า ทำหน้าเฉยๆนะครับ แล้วก็หมุน สาม วิ แล้วค่อยทำหน้าโกรธนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ มอเตอร์ B นะครับ อ่ะ กดนะครับ อ่า มอเตอร์หมุนนะครับนี่ หมุนเป็นเวลา สาม วิ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าโกรธนะครับ นะครับ ก็ถ้าเกิดเราเลือกอย่างอื่น เช่น เป็นดีกรีก็จะหมุน หมุนแค่ สมมติผมใส่ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เขาก็จะหมุนแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครึ่งรอบนะครับ เอาไว้เดี๋ยวอันนี้ไปลงละเอียดอีกทีคลิปถัดไปนะครับ ถ้ามีโอกาส ส่วนส่วน move นะครับ move นี่ก็คือ อ่าเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกครับ เอาออกก็โยนทิ้งไปข้างๆครับ move เนี่ยคือการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือการเคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังนะครับ move forward หนึ่ง rotation นะครับ ก็ดูครับจะมี forward backward นะครับ นะครับ ก็หนึ่ง rotation หรือว่าเหมือนกันเลย rotation คือรอบ degree คือองศานะครับ แล้วก็ second ก็คือวินะครับ อ่ะผมเป็น rotation บ้างครับ อ่ะนี่เรามาดูนะครับ อันนี้อาจจะ เดี๋ยวขอเก็บเซนเซอร์ก่อน อาจจะมีการขยับเขยื้อนบ้างนะครับ อ่ะผมกด อ่านะครับ นี่ครับหุ่นยนต์ทำการทำการหมุนล้อนะครับ เป็นเวลาหนึ่ง หนึ่ง rotation ไม่ใช่เวลาโทษทีทำการหมุนหนึ่ง rotation นะครับ ก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหนึ่งทีนะครับ เรื่องเรื่องการ moving เนี่ยเราว่ากันอีกทีครับ อันนี้คือจะอันนี้ก็คือแนะนำวิธีการประกอบแล้วก็การใช้โปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ก็ถ้าถ้าเราจะไม่ถ้าจะไม่เล่นตามนี้นะครับ เราปิดไปก่อน ก็เขาก็จะมี tutorial ที่เป็น unit นี่นะครับ robot unit plan นะครับ แล้วก็เขาจะมีบทเรียนนะครับ ค่อยๆเรียนอย่างนี้อ่ะ move and turn นะครับนะครับ object and obstacle อ่าพวกนี้คือการใช้เซนเซอร์และการหยิบจับ หยิบจับก็อาจจะต้องมีมอเตอร์ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นมอเตอร์ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็คือประกอบเป็นแขนแขนกลติดเขาเขาไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวจะปิดก็จะปิดคลิปด้วย หุ่นยนต์ตัวนี้อีกรันโปรแกรมที่เล่นเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่วืดจบนะครับ ขอบคุณครับ